สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราลองมาแก้โจทย์ข้อนี้กันเนาะ โจทย์บอกว่า 빈칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오 จงเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเข้าไปใส่ในช่องว่างนะคะ โจทย์วันนี้เนาะบอกว่า 저는 월급을 받으면 จุดจุดจุด 에 갑니다 ถ้าเราเห็น 에 갑니다 แบบนี้นะคะ เราต้องรู้ว่าตรงนี้จะต้องเป็นสถานที่แน่นอนเนาะ เพราะว่าเราไปที่ไหนนะคะ จะใช้กับโครงสร้างสถานที่หรือภาษาเกาหลีเรียกว่าช่างโซ แล้วก็ 에 가다นะคะ เช่นเดียวกันเนาะ เรามาที่ไหนก็เหมือนกันนะคะ เราอยู่ที่ไหนด้วยนะ แล้วก็เราไม่อยู่ที่ไหนด้วยนะคะ พวกนี้จะใช้กับโครงสร้างสถานที่ 에 แล้วก็กริยาพวกนี้หมดเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นนะครูเอาเป็นคำว่าบ้านหมดเลยแล้วกันนะคะ 집นะ ถ้าเราไปที่บ้านก็จะเป็น 집에 가다 ถ้าเรามาที่บ้านก็จะเป็น 집에 오다 เราอยู่ที่บ้านเป็น 집에 있다 ไม่อยู่ที่บ้านเป็น 집에 없다 พวกนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปรากศัพท์เนาะ เวลาจะใช้ก็ไปผันรูปโย รูป핍니다 습니다เองนะคะอ่ะแปลว่าไปที่ไหนสักอย่างหนึ่งนะ ลองดูประโยคที่หนึ่งก่อนนะคะ 저는แปลว่าฉันนะ 월급แปลว่าเงินเดือน 받다ตัวนี้นะคะ แปลว่า รับได้รับนะ เมื่อเราได้รับเงินเดือนทำไม 으면ตัวนี้นะคะ แปลว่าถ้าเป็นการบอกเงื่อนไขเนาะ ถ้าได้รับเงินเดือนไปที่ไหนสักอย่างหนึ่งนะคะ 거기에서 고향에 돈도 보내고 저금도 합니다. 거기ก็คือที่นั่น แปลว่าเป็นสถานที่ที่เราไปเนี่ย 에서เป็นตัวบ่งชี้สถานที่เหมือนกันนะคะ ที่นั่นกริยาต้องเป็นการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่นั่นเราทำอะไร เราตัดที่ 고ก่อนเนาะ 고ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าคำสันธานนะ เป็นตัวเชื่อมประโยคที่แปลว่าและแล้วก็ทำอะไรที่นั่นแล้วก็ทำอะไรด้วยนะคะ โคยังแปลว่าบ้านเกิด 돈แปลว่าเงิน 도แปลว่าด้วย กิริยา 보내다แปลว่าส่งคำว่าโอนเงินนะคะ หรือส่งเงินไปที่ไหนนะ ภาษาเกาหลีใช้คำว่า 돈을 보내다หรือจะใช้คำว่า 송금하다ก็ได้นะคะ อันนี้แปลว่าโอนเงิน ส่งเงิน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าโอนเงินไปให้ที่บ้านด้วย และ 저금도 합니다 คำว่า 저금하다แปลว่า 저축하다ก็หมายถึงการออมเงินนั่นเองนะคะคราวนี้เขาบอกว่าเราจะทำอะไรนะคะ ไปส่งเงินที่ไหนนะ โอนเงินที่ไหน แล้วก็ไปออมเงินที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตอบว่าเราไปที่ธนาคาร ตอบ은행นะคะ ข้อที่หนึ่งแปลว่าธนาคารเนาะ ข้อที่สอง 식당แปลว่าร้านอาหารไม่ได้เนาะ ข้อที่สาม 극장แปลว่าโรงหนัง โรงละคร ถ้าเราจะใช้โรงหนังอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่ายองควากวนกันมากกว่าเนาะ เพราะคำว่ายองควาแปลว่าหนังอยู่แล้วนะคะ หนังภาพยนตร์ ยองควากวนก็จะแปลว่าโรงหนังโรงภาพยนตร์ ส่วนคงห้างแปลว่าสนามบิน โอเคเนาะ มาดูคำที่เกี่ยวข้องกันนะคะ เมื่อกี้เราดูโอนเงินส่งเงินไปแล้วใช้คำว่า 돈을 보내다 송금하다 คำว่าออมเงินใช้คำว่า 저금하다 저축하다 คำว่าฝากเงินใช้คำว่า 입금하다 หรือจะใช้คำว่า 돈을 넣다 คำว่าถอนเงินใช้คำว่า 출금하다 หรือเรียกว่า 돈을 찾다 ส่วนคำว่าแลกเงินนะคะ ใช้คำว่า 환전하다 หรือ 돈을 바꾸다 นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะเราตอบข้อหนึ่ง 은행นะคะ 저는 월급을 받으면 은행에 갑니다 เมื่อฉันได้รับเงินเดือนฉันไปที่ธนาคาร 거기에서 고향에 돈도 보내고 저금도 합니다 ฉันส่งเงินไปที่บ้านเกิดที่นั่น และก็ออมเงินด้วยนะคะ